สวัสดีครับอยู่กับ Channel วาว่านะครับอยู่กับเกม Roguelite นะครับ ซึ่งตอนนี้ มีคนถามเข้ามาครับว่าไอ้โค้ดกิจกรรมครับที่ตอนลงทะเบียนเบอร์มือถือครับเอาไปเติมที่ไหนนะครับก็เนี่ยเข้ามาที่ข้างๆจอเนี่ยครับที่เป็นลูกศรนะครับแล้วก็กดรูปเฟืองนะครับแล้วก็กดที่คูปองแล้วก็เติมใส่ตรงไปนี้ครับ เราจะได้เพชร100 เม็ดนะครับ เนี่ยเพชรที่เอาไว้ซื้อของ100 เม็ดนะครับแล้วก็ชุดนักมวยแล้วก็หมวกนักมวยนะครับ ซึ่ง ก็นะของฟรีนะครับก็คุ้มนะครับเพราะว่าเพชรเกมนี้ก็ราคาก็ได้อยู่ครับ มีระบบ VIP เหมือนเกมอื่นๆครับ เก็บกวาดบ้านครับเราก็จะได้ของด้วยนี่ บ้านละลกครับ เราจะมาแนะนำตัวละครนี้ครับตัวละครแต่ละตัวที่เขาให้มานะครับณตอนนี้มีถึงตัวนี้ ตอนนี้พี่มี5ตัวละครครับมาดูที่ตัวอาร์เธอร์ก่อนครับ อาร์เธอร์เวลาโจมตีนะครับก็กวัดแกว่งดาบนะครับสร้างความเสียหาย48ทะลวงนะครับ แล้วมาดู skill พิเศษของอาร์เธอร์ที่เวลาเรากดมุมข้างจอครับแผ่นดินไหวนะครับ ฟาดพื้นทำก้อนหิน ปรากฏมา 200% นะครับคูณ 12 ของพลังโจมตีพื้นฐานนะครับ และนี้ก็อยู่ในระหว่างโจมตี monster เนี่ยมันมีโอกาสที่อาร์เธอร์นะครับจะขว้างโล่ออกไปเหมือนบูมแมลงครับ 200% ของพลังโจมตีพื้นฐานนะครับ อันนี้ skill ทักษะพิเศษของอาร์เธอร์นะครับ สร้างโล่กระสุน1ครั้งเมื่อเริ่ม การโจมตีกับบอสนะครับเมื่อเริ่มต่อสู้กับบอสเนี่ยอาร์เธอร์จะ แทงได้1รอบเอาง่ายๆเหมือนป้องกันการโจมตีได้1ครั้งนะครับ มาดูตัวที่2ครับข่านนะครับข่านเป็นธาตุลมนะครับนี่ อาร์เธอร์เป็นธาตุพระอาทิตย์นะครับ ข่านครับธาตุลมครับตัวละครของข่านการโจมตีก็คือการขว้างขวานนะครับสร้างความเสียหาย67นะครับแล้วก็ skill ulti นะครับ skill เรียก ulti เลยแล้วกันง่ายๆครับถ้าไม่ตายของข่านนะครับฟันขวานยักษ์ทำลายพื้น 2,500 ของพลังโจมตีพื้นฐานนะครับ ถือว่าโคตรแรงครับ แล้วมาดูทักษะติดตัวนะครับทักษะที่ไว้โจมตีของข่านนะครับก็คือ ควงขวานทำให้เกิดลมหมุนนะครับ 200% ของพลังโจมตีพื้นฐานครับ มาดูทักษะติดตัวของข่านนะครับคำสัญญาของการชำระแค้น ก็ เมื่อเพื่อนของข่านเนี่ยครับ อ้าว กดผิดไปโดนแจ็คออกมาเลย นี่ครับเขาก็จะเขียนบอกอยู่ครับเพิ่มพลังโจมตี 100% เมื่อกองทัพฝ่ายของฝ่ายตนล้มลงครับก็คือทำให้ข่านบ้าคลั่งถ้าเพื่อนตายอ่ะ ถ้าเพื่อนไม่ตายข่านจะไม่บ้าคลั่งนะครับ มาดูตัวละครต่อไปครับแม็กซี่ครับธาตุพระอาทิตย์ครับ เป็นตัวทวนนะครับแทงในทวนสร้างความเสียหาย44นะครับทะลวง แล้วก็เรียกทวนสายฟ้านะครับท่า ulti เป็นการเรียกทวนสายฟ้าจำนวนมากลงมา 300% คูณ 14 ของพลังโจมตีพื้นฐานนะครับ วิชาขว้างทวนนะครับ แทงไปด้านหน้าทวนหลายครั้งอย่างรวดเร็วครับ 250% คูณ 3 ถึง 7 ของพลังโจมตีพื้นฐาน มาดูทักษะติดตัวของแม็กซี่นะครับ สายฟ้านะครับ มีโอกาส 3.3% ที่จะเกิดสายฟ้า 200% ของพลังโจมตีพื้นฐานเมื่อ โจมตีเข้าเป้า เมื่อโจมตีเข้าเป้า ก็มันก็โจมตีตลอดนะ คือถ้าโจมตีเข้าเป้าแล้วมันก็จะแรงขึ้นนะแต่โอกาสมันทำไมน้อยจังอ่ะ 3.3% ครับ อันนี้ต้องไปดูตอนเวลาเขาเล่นจริงๆครับว่ามันจะแตกต่างตรงนี้หรือเปล่าครับ มาดูตัวต่อไปครับ เมอร์ลินครับธาตุพระจันทร์ เป็นนักเวทดอกไม้ไฟนะครับ ก็เป็นการยิงลูกไฟและการโจมตี monster นะครับถ้า ulti ก็ส่งสายเพลิงขนาดยักษ์ออกมา 50% คูณ 20 ของพลังโจมตีพื้นฐานนะครับ อันนี้อุกกาบาตนะครับ ทำให้ลูกไฟหล่นลงมาจากฟ้า 300% ของพลังโจมตีพื้นฐานนะครับ มาดูทักษะพิเศษนะครับ ไส้เดือนไฟนะครับ เรียกไส้เดือนไฟ 500% ของพลังโจมตีพื้นฐานคูณ 2 นะครับ ออกมา ตามเวลาที่กำหนด โอ้เฮ้ย น่าใช้ว่ะเมอร์ลินน่ะ ถ้าออกเวลาตามเวลาที่กำหนดก็คือมันก็จะปล่อยเรื่อยๆตามเวลาของเขานะครับ มาดูวินเซนต์นะครับ วินเซนต์ธาตุดาวครับ วินเซนต์เนี่ยเป็นตัวละครที่ไปซื้อในร้านค้านี่เป็นแพ็กเกจนะครับ นี่คือสินค้าแพ็กเกจ ซึ่งถ้าซื้อวินเซนต์ก็น่าจะได้เซตของเขาเลยครับ เซตของวินเซนต์ มาดูระเบิดครับ อันที่1ก็คือระเบิดนะครับของวินเซนต์ยิงไรเฟิลสร้างความเสียหาย 58 นะครับ แล้วก็ถ้า ulti ของวินเซนต์นะครับ เป็นการเรียกเหมือนกับเรียกปืนใหญ่อะหุ่นยนต์ปืนใหญ่ออกมาครับ เรียกอาวุธปืนใหญ่ขนาดยักษ์ออกมา 1,000% ของพลังโจมตีพื้นฐานนะครับ ทิ้งระเบิดแบบปูพรมนะครับ เล็ง missile หลายลูกนะครับ 300% คูณ 3-7 ของพลังโจมตีพื้นฐานนะ มาดูทักษะพิเศษครับ เล็งเป้านะครับ เล็งยิงศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุด น่าจะเล็ง3เป้าหมายเลยเนี่ย เขาขึ้น3อัน น่าจะเป็นการเล็ง3เป้าหมายนะครับ อันนี้ตัวนี้พี่ก็ยังไม่มีครับ เพราะว่าตอนนี้พี่ซื้อไอ้ตัวสุดท้ายมา มูซาชิครับ ธาตุพระอาทิตย์ครับ มาดูการโจมตีของมูซาชิครับ เป็นการแกว่งดาบคู่ครับ สร้างความเสียหาย 39 แบบทะลวงนะครับ มาดู skill ulti พิฆาตดาบเดียวเป็นการฟันฉับเดียวนะครับ สร้างความเสียหาย 800% นะครับ ทักษะพิเศษนะครับ สะบัดเพลงดาบไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ 350 คูณ 3-7 ของพลังโจมตีพื้นฐาน มาดูทักษะพิเศษนะครับ เล่นเร็วเป็นเวลา 2 วินาทีในด่านที่เคลียร์ได้ 3 ดาว เล่นเร็วเป็นเวลา 2 วินาทีในด่าน อันนี้งงครับ คือด่านที่เราผ่านไปแล้วเนี่ย มูซาชิเล่นเร็วเป็น 2 วิ คือพุ่งไวขึ้นเหรอ <laughs> เดี๋ยวถ้ามีแล้วจะมารีวิวให้ดูครับ อันนี้เราแค่มาแนะนำครับ โจร อ้าว โจรเป็นนักเวทนะครับ ธาตุพระจันทร์นะครับ ก็ยิงก้อนน้ำแข็งสร้างความเสียหาย 58 นะครับ แล้วก็สร้างพายุหิมะนะครับ ปั้นเป็นก้อนหิมะขนาดใหญ่ 800% ของพลังโจมตีพื้นฐานครับ เป็นท่าอันติเป็นลูกบอลกลมๆกิ้งไหมครับ นี่ครับ สร้างความเสียหายน้ำแข็ง จำนวนมากโปรยลงมา 200% คูณ 3-7 ของพลังโจมตีพื้นฐาน ปล่อยไอเย็นแช่ศัตรูตามเวลาที่กำหนดเนี่ยครับ skill อันนี้มีผลมากครับสำหรับโจรนะครับ เวลาเราเล่นเนี่ยยิงไปเรื่อยมันก็จะแช่แข็งซ้ายแช่แข็งขวา คือทำให้ศัตรูตัวนั้นโจมตีเราไม่ได้นะครับ ก็ดีอยู่เหมือนกันครับ แต่ผมว่าอย่างว่าครับตัวละครมันก็จะมีพัฒนาไปเรื่อยครับ มันก็จะมีตัวที่ดีกว่ามาแทนครับ โรบินนะครับ เป็นนักธนู ยิงธนูสร้างความเสียหาย 50 นะครับ มาดู ulti ของโรบินนะครับ ยิงธนูขึ้นเพื่อ ให้ฝนธนูตกลงมานะครับ100คูณ20 ของพลังโจมตีพื้นฐาน หาฝนครับธนูหาฝน มาดูทักษะนะครับ อีกอันหนึ่งของโรบินนะครับ ยิงธนูนำวิถีจำนวนมากนะครับ 200% คูณ 2-6 ของพลังโจมตีพื้นฐานนะครับ อันนี้นี่อันนี้ปล่อยนกครับ เท่มากครับ ปล่อยเหยี่ยวครับ 1,000 ของพลังโจมตีพื้นฐานออกไปโจมตีศัตรูในเวลาที่กำหนดครับ ก็คล้ายๆกับ skill ของน้ำแข็งของโจรนะครับ ซึ่งโรบินเนี่ยนกของโรบินก็โหดครับวิ่งวิ่งไปบินไปจิกเนี่ยสมมติอย่างโรบินตี 200 ครับ นกนี่พุ่งไปจิกที 2,000 เลย ซินเวอร์นะครับ ธาตุดาวนะครับซินเวอร์ เป็นโจรสลัดนะครับ ปืนคู่สร้างความเสียหาย 50 นะครับ เรียกฝูงปลาวาฬเพชฌฆาตออกมา 600% ของพลังโจมตีพื้นฐาน ทำไมพลังโจมตีมันน้อยกว่าตัวอื่นจังวะ ยิงกาดด้วยปืนพกครับ 100% ของพลังโจมตีพื้นฐานก็คงยิงรัวๆครับ อ้าว กดไปโดนอีกแล้ว ใกล้จะหมดอยู่แล้ว กระแสน้ำเชี่ยวนะครับ ปล่อยคลื่น 500% ของพลังพื้นฐานตามเวลาที่กำหนด ผมว่าเนี่ยไอ้พวกปล่อยตามพื้นฐานตามเวลาที่กำหนดเนี่ยมันน่าจะช่วยยิงเราได้เยอะนะครับ มาดูที่ชิโยเมะนะครับ เป็นนินจาธาตุลมครับ เป็นการขว้างดาวกระจายครับ มาดูทักษะ ulti นะครับ ขว้างดาวกระจายจำนวนมากโจมตีไปยังเป้าหมาย 100คูณ20 ของพลังโจมตีพื้นฐานนะครับ กระโดดขึ้นไปกลางอากาศนะครับ แล้วขว้างดาวกระจายจำนวนมาก 100% คูณ8ถึง17เนี่ยของพลังโจมตีพื้นฐานนะครับ แสดงว่าก็น่าจะปาเยอะอยู่ครับ มาดูทักษะติดตัวนะครับ โต้กลับนะครับ โจมตีกลับหลังจากแปลงร่าง 100% คูณ 4 ของพลังโจมตีพื้นฐาน เมื่อขยับหลบหลีก <laughs> มีอย่างนี้ด้วย ชิโยเมะนะครับสำหรับชิโยเมะ นี่ครับมาดูตัวนี้ครับคิดนะครับธาตุลมนะครับคิดนี่ผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าจะซื้อเหมือนกันนะ เพราะว่าเอาไว้หาเงินน่ะ คิดเป็นการขว้างมีดสั้นนะครับ มาดู ulti ของคิดนะครับ สร้างลมหมุนขนาดยักษ์ด้วยมีดสั้นจำนวนมาก 800% ของพลังโจมตีพื้นฐานนะครับ คิดเป็นธาตุลม มาดูทักษะอีกอันหนึ่งครับ สร้างมีดสั้นอาบยาพิษของอาบยาพิษออกไปอย่าง ส่งเดชนะครับ ปาแบบส่งเดชด้วยมีดอาบยาพิษนะครับ100คูณ4ของพลังโจมตีพื้นฐานนะครับ มาดูทักษะอันสุดท้ายนะครับ ที่ผมว่าคิดน่าเล่นก็คือ ได้รับไอเทมในระยะ 7 อัตโนมัติคือ เหมือนกับดูดเงินนะครับ ดูดเงินเวลาเราเล่นใน map เราต้องโยกเก็บด้วยใช่ไหมแต่คิดเนี่ยมีทักษะของการดูดเงินนะครับ ซึ่งชุดของคิดเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ อ่ะเฮเลนนะครับธาตุพระจันทร์อันนี้พี่ซื้อมาแล้ว แต่พี่ยังไม่มีหินอัพเวลมันเลยไม่มีน้ำยาอัพเลเวลนะครับ ส่งคลื่นเสียงความเสียหาย 47 ทะลวงนะครับ แล้วก็เรียกไซเรนวิญญาณนะครับ โบราณออกมา 800% ของพลังโจมตีพื้นฐานครับ แรงอยู่ครับ อันนี้เพิ่มพลังโจมตี ของกองทัพฝ่ายเดียวกันนะครับบรรเลงดนตรี 20% ของพลังโจมตีพื้นฐาน อันนี้เป็นการเพิ่ม buff พลังโจมตีให้เพื่อนพี่ถึงซื้อนี่พี่ซื้อเพราะว่ามันมี skill นี้แหละ แล้วก็มาดูที่ทักษะ ทักษะพิเศษนะครับ ฟื้นพลังชีวิตทั้งหมด 10% เมื่อกองทัพฝ่ายตนใช้ท่าไม้ตาย ก็คือยิ่งเราใช้ท่าไม้ตายเนี่ยเราก็เพิ่มเลือดนะครับ อย่างตัวพี่เนี่ยตอนนี้เดี๋ยวพี่ให้ดูก่อนนะครับ อย่างตัวเนี้ย พี่ใส่ชุดนักมวยนะครับ มันก็จะเพิ่มความเร็วในการฟื้นท่าไม้ตายก็จะทำให้ตัวนี้ใช้ไม้ตายได้บ่อยครับ กางเกงก็เพิ่มฟื้นฟูท่าไม้ตาย 65 นี่หน้ากากหมูนะครับ ก็เพิ่มความเร็วในการฟื้นฟูท่าไม้ตาย 27 นะครับ ซึ่งอันนี้พี่ยังไม่ได้อัพนี่พี่อัพเกรดพี่จะดูว่ามันจะเพิ่มขึ้นอีกเป็น 28อะไรเห็นปะ เนี่ยครับพี่ก็อัพ จึ๊บ อ่ะ นี่เป็น 30 แล้วครับ อันนี้อัพไม่ได้ ทำไมเขาไม่มีให้อัพล่ะ ก็จะทำให้ตัวเนี้ยมันปล่อยท่าไม้ตายได้ไวมากครับ แต่นี่เราก็ยังธาตุเทิดเราก็ยังมั่วอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูธาตุอีกทีหนึ่งแล้วค่อยมาไล่เรียงครับเพราะว่าตอนนี้พี่ก็ศึกษาตัวเกมอยู่ครับว่ามันจะเป็นแบบไหนครับคือก็ยังงงๆอยู่ เนี่ย แล้วพี่ได้ของจากคิดมาเยอะมากครับไอชุดของคิดอะไหนว่า พี่จำได้ว่ามันมีของคิดเนี่ยอันนี้ครับ นี่เพิ่มปริมาณทองที่ได้รับ 22% ครับซึ่งพี่อยากได้คิดมากครับตอนนี้อยากได้คิดมาปั๊มเงินมากครับเพราะว่าคิดเนี่ยเห็นปะ บวก ปริมาณ แล้วของคิดเนี่ยรู้สึกจะมีหลายชิ้นเลยครับที่เป็นของคิดนะครับอันนี้ชามูชิ อาเธอร์นี่คิดนี่ครับคิดเพิ่มพลังป้องกัน40เพิ่มพลังปริมาณทองที่ได้รับ15เห็นไหม คิดนี่ตัวเงินตัวทองเลยนะครับ <laughs> นะ คิดนี่ต้องเป็นตัวเงินตัวทองของเราเลยนะครับ อันนี้น่าจะใส่ได้ทุกตัวมั้งพวกหน้ากากนะครับไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าครับที่เพิ่มเงิน เพิ่มพลังโจมตี48เป็นเวลา3วิเพิ่มพลังโจมตีอาวุธ 24% นาน24วิ ผมว่าเดี๋ยวมันก็น่าจะมีแหละแล้วก็อันนี้ครับเป็น พูดนะครับที่อยู่ข้างหลังอันนี้พี่เพิ่งเปิดได้มา อ่ะเดี๋ยวเรามาวิ่งเล่นให้ดูรอบหนึ่งก่อนครับว่า ข่านของพี่เนี่ยที่ลด cooldown เยอะๆเนี่ยครับใช้ skill ได้บ่อยแค่ไหน โหเอาด่านนี้เลยเหรอ เหมือนจะยังสู้ไม่ไหวด้วย นี่ครับหน้ากากแก้วหน้าม้าครับพี่ใส่เล่นครับแม่งบวกไม่เยอะหรอกครับแต่ชอบครับ เนี่ยครับ มาดูขานพี่ครับดู skill ขานใกล้มาแล้ว skill ขานมาไวมากเห็นปะเต็มแล้วเห็นปะ เนี่ยครับเต็มแล้วก็กดใช้ได้ครับ แรงอยู่แล้วด้วยครับสำหรับ skill ของขาน กดครับ กดท่าไม้ตายเนี่ยเพื่อให้ skill ของบอสเนี่ยหายไปด้วยครับโอ้โดน2ดอกติดเลยขาน ต้องฟันแล้วครับเนี่ยขานใช้ skill ไป2รอบแล้วแก้วหน้าม้าเรายังไม่ได้ใช้เลย โอ้เชอะ เดี๋ยวตายครับ อุ้ช เอา ทำไมเรากากแบบนี้ล่ะ <laughs> นี่ครับ ปล่อยน้ำแข็งใสไปครับ <laughs> โอ้เหลือตัวเดียวเล่นยากเลย นี่ครับมันก็แช่น้ำแข็งเห็นป่ะโจรเนี่ยมีทักษะของการแช่ครับ เขาก็จะปล่อย skill ของเขาไปเรื่อยครับ ฟอสศัตรูข้างหน้าไปเรื่อย บอสมาแล้ว เราคงจะไม่รอดหรอก ดูจากสถานการณ์แล้ว อุ้ย ใช้ก่อน skill มาเยอะเหลือเกิน อุ้ย <laughs> ก็โอเคครับทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้ของแบบไหนนะครับแต่พี่มองว่าพี่อาจจะใช้แบบเนี้ยของที่มันลด skill ulti เยอะๆนะครับแล้วก็จริงๆตอนนี้อยากได้ตัวคิดนะครับเพิ่มเงินก่อนจริงๆอ่ะที่ซื้อตัว นักดนตรีมาเพื่อนี่แหละเพราะว่าถ้าใช้ ulti เลือดก็เพิ่มใช่ไหม ulti เลือดก็เพิ่มแล้วถ้าเรามีอย่างขานเนี่ยมีชุดแบบขานเยอะๆครับก็จะทำให้เราใช้ ulti บ่อยขึ้นเราใช้ ulti บ่อยเลือดก็เพิ่มเลือดเราก็ไม่ลดเหมือนมีตัวฮิวอยู่ในทีมและแถมว่า มันเพิ่มพลังโจมตีให้ด้วยครับสำหรับตัวที่พี่เลือกมาที่พี่ซื้อมาน่ะ อันนี้อย่างว่าครับ ของแบบนี้แล้วแต่ชอบครับ นี่ครับตัวนี้ที่พี่ซื้อมาครับเฮเลนนะครับ ก็ คลิปนี้ก็คงมาแนะนำแค่นี้นะครับเดี๋ยวถ้า มีอะไรเพิ่มเติมหรือรู้อะไรมาเพิ่มเดี๋ยวพี่จะมาแนะนำเพิ่มอีกก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้ละกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ